สวัสดีครับพบกับผม KeandeeProgame และผมวันนี้ครับอยู่เกม Roblox กับแมปที่มีชื่อว่า Theme Park Tycoon 2 ซึ่งมาแบบนี้เนี่ยผมเคยเล่นมาแบบนานมาแล้วแบบนานจริงๆอ่ะคือช่วงแบบผมเล่น Roblox ปี2ปีแรกไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่แน่ใจว่าปีไหน แต่ว่าผมเนี่ยเริ่มเล่น Roblox ตอนปี 2015 นั่นเองทุกคน เป็นแบบที่จำลองการสร้างสวนสนุกของตัวเองโอเคเราเริ่มเกมมาเรากดตรงนี้ใช่ไหม อันนี้คืออะไรถ้วยกาแฟ 1,500 ปึ้ง อันนี้ทางเข้าอันนี้ทางออก เราต้องเปิดอันนี้ก่อนไหมครับเครื่องเล่นยัง ตัวยังเดิน แล้วก็ใส่ที่นะทุกคน แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะ นี่ แล้วเราก็กดตรงนี้ เครื่องเล่น Open แล้วก็กดตรงร้านอาหารใช่ไหม อึ๊บ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้สร้าง ที่เล่นของเราเป็นที่แรกแล้วนะคะทุกคนเป็นถ้วยน้ำชาสุดสนุกมากๆเลย มาดูกันว่ามันสนุกขนาดไหน ลองเล่นดู สนุกจังเลย แมว นี่เดี๋ยวลองเดี๋ยวคนดูเนี่ยเขาจะมาต่อกันนะครับต่อแถวรอเล่นนะครับแล้วตอนนี้เดี๋ยวผมเล่นรอไปก่อน นั่นมันทางออกพ่อหนุ่มมาทางเข้าสิพ่อหนุ่ม คือแบบนี้เนี่ยมันเป็นแบบการสร้างสวนสนุกนะครับ ผมเนี่ยจำได้เลยว่าสมัยก่อนนี่ผมเล่นแบบนี้นะเล่นแบบเล่นบ่อยเลยแหละ นี่เลยขายราคาน้ำแพงๆหยอกเล่นเดี๋ยวขายแพงไม่มีคนซื้อ เวิร์ นี่ทุกคนตอนนี้คนต่อแถวให้อากาศหมุนนะคะทุกคน ไม่ใช่หรอกความจริงผมตั้งค่าเล่นไว้ใช่ไหมล่ะ โอเคมาเดี๋ยวเรา ลบทิ้งไปก่อน เราจะไปสร้างพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ อันนี้ใช่ไหมแล้วก็ แบบธรรมดา อันนี้ ใช่ไหม จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ถังขยะ อึ๊บถังขยะครับทุกคนเราได้ถังขยะแล้ว ตั้งเรียงรายสวยงามส่วนร้านอาหารเราก็จะมีเป็นร้านขายน้ำ ร้านขายพิซซ่า หน้าอะไรไม่รู้แหละหน้าความรักฮะ <laughs> นี่ โอเค นี้เรามีประมาณนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะเงินเหลือน้อย นี่ทุกคนตอนนี้ เขามาเล่นเครื่องเล่นอย่างสนุกสนานดูหน้าตาความสุขของเขาสิ ไม่มีเลย หน้าตาแห่งความยิ้มแบบตลบอบอวน นั่งด้วย ไม่เอาอะเดี๋ยวแย่งที่คนอื่นเล่น ต่อไปเราก็จะมาสร้างเครื่องเล่นใหม่ของเราก็คือเครื่องเล่นสไลเดอร์ที่สนุกที่สุดในโลก ใช่เหรอ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะสร้างสไลเดอร์เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งที่เพิ่มเติมครับเด็ก เราก็ต้องวางถังขยะไว้ด้วย เผื่อคนจะชอบกินแล้วมาทิ้งขยะกัน นี่สองอันเลยให้แถมถังขยะ <laughs> คนดูคงรักตายให้ถังขยะเยอะ ปอถังขยะ ปอถังขยะ แปลว่าไม่มีถังขยะสิ ให้คนเราก็ต้องนี่เลยที่สไลเดอร์สุดมันสุดเหวี่ยง นี่ครับทุกคน อึ๊บ open เลย ปึ้ง แล้วเราก็เปิดนะครับ เปิดร้านยังเป็นทางการ ติ้งดิง ถึงทางออก เราก็ได้เครื่องเล่นเครื่องที่สองของเรา เราจะมาลองเล่นกันดีกว่าว่า เครื่องเล่นชิ้นนี้มันจะสนุกขนาดไหน เราต้องเข้าไปในไหน ไหนดูซิเล่นยังไง เครื่องเล่นสุดสนุกสุดมันเล่นยังไง มาดูกัน ทำไงต่อ โอ้ ว้าว แมปนี้นี่มัน <laughs> คือมันเป็นแมปที่ผมเล่นสมัยก่อนอะ สมัยนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ แต่ว่า คนเขาอาจจะเป็นเขาชอบไปเล่นแมปแนววันพีซแมปอะไรพวกนี้กันใช่ไหม ถ้าแบบว่าเป็นแบบผู้ชายผู้ชายหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าความจริงเราก็แบ่งได้หลายแนวนะครับ แนวนี้ผมเล่นไปไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผมในอนาคตหรือเปล่า ไม่เกิดอะไรขึ้นหรอก เพราะว่าอะไร ไม่รู้ เราต้องเปิดร้านขายสมูทตี้ ร้านขาย น้ำช็อกโกแลต ไม่ใช่ละ มันก็คือน้ำขายน้ำขายเครื่องดื่มร้อนนั่นเอง นี่แล้วก็สายไหม แล้วก็ป๊อปคอร์น เรียบร้อยครับ แล้วนี่เราก็ได้ซุ้มอาหารเรียบร้อยแล้วนะ ซุ้มอาหารแล้วนี่คือที่นั่งกิน ตอนนี้ ในสวนสนุกของเรามีคนเล่นมากถึง17เอา18ละ19ด้วย ว้าว ตอนนี้คนทยอยเข้ามาเต็มไปหมดในสวนสนุกสุดสนุกสนานของเราที่ คน นี่ครับ มีคนเข้ามาใช้บริการสไลเดอร์สุดเหวี่ยงแล้ว เราจะมาดูกันนะครับว่า เราจะ สร้างอะไรได้เพิ่มอีกไหม ตอนนี้เราก็ได้สร้างอันนี้ไปแล้ว ต่อไปต้องเป็นหอคอย tower สุดมัน หอคอย tower สุดมันเดี๋ยวขยายพื้นที่ อันนี้เนี่ยจะเป็นซุ้มอาหารนะ ผมจะอาจจะบีบให้มันแบบไปไกลลง ไม่ไปไกลลงคืออะไรเขามีแต่ไกลขึ้น เราจะแบบอันนี้เป็นซุ้มสำหรับธรรมดา เราจะมีซุ้มนั่งกินอยู่ด้านข้างนะครับ โอ้รถเสียงดัง โอ้ my god รถเสียงดังมาก ไม่ดูแลคนที่กำลังใจนี่เลยครับ คนกำลังถ่ายคลิปแล้วรถเสียงดังปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างเงี้ย แล้วดูซุ้มอาหารนะครับ ว่าเรามีอันนี้เป็นของขายใช่ไหมมีห้องน้ำมีใครอยากเข้าห้องน้ำไหม เดี๋ยวเราต้องเสริมห้องน้ำไว้ให้ อ่ะห้องน้ำเราต้องเปลี่ยนพื้นที่ ของถังขยะ ถังขยะจะอยู่ข้างห้องน้ำเลย นี่ให้2อันเลยอุ้ยเกิดอะไรขึ้น นี่คืออะไรครับ โอเค อ่ะนี่ครับตอนนี้เราก็ได้ทางห้องน้ำไว้ข้างๆกับ <laughs> ร้านอาหาร <laughs> โอ้ผมหยอกเล่นผมแค่มาเสียเงินเล่นเฉยๆครับ อ่ะคนนี้คุณหนูเขาจะเข้าห้องน้ำแล้วเราต้องมีพื้นที่สำหรับห้องน้ำให้กับทุกคนครับเป็นพื้นที่ดีๆหน่อยเมื่อกี้น่าจะไม่ได้แหละบางทีอะสร้างห้องน้ำไว้ข้างๆกับโรงอาหารเนี่ยนะ มันเป็นความคิดที่ดีมาก คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคนนี่ต่อไปเราก็ต้องมี เราต้องตกแต่งเพิ่มใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ได้แหละอ่ะ ตึง ตึงตึง ตึง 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 ไม่ถึง ตัวเตี้ยครับทุกคนผมตัวเตี้ยอ้าวยืนไม่ถึงอีก อ่ะ ไม่ได้ด้วย มันจะขวางใช่ไหม อึ๊บตึง อึ๊บตึง นี่ แล้วเราเข้ามาก็จะช่วยอย่างนี้เลย อ่ะ ตอนนี้เราก็มีพื้นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราต้องเป็นซุ้มอะไรเพิ่มเติมอีกไหมซุ้มอาหารเมื่อกี้เรายังไม่ครบ เรายังมีอาหารตอนนี้เราสิ้นสุดที่ป๊อปคอร์น เรายังมีอาหารที่เราต้องอีกก็คือมีเบอร์เกอร์กับอะไรเนี่ย อ๋อ ปลา สุดเหวี่ยงสุดมัน นั่นมันปลาอะไรปลา ปรากฏว่าเป็นลิงไม่ใช่ละ โอเคทุกคนมาใส่ตรงนี้เพิ่มนะ ลบไปเลยลบไปเลยไม่คุ้มหรอกครับผมบอกเลยผมก็แค่ลบไปงั้นแหละ เราก็จะมีนี่นะครับ เหมือนดูท่าว่าสวนสนุกสุดมันของเราจะมีแต่ร้านอาหารนะเนี่ยร้านอาหารเดียวเครื่องเล่นอีก เดี๋ยวเราจะไปขยายเครื่องเล่นต่อแล้วนะอุ้ย เผลอกดวาง ลบทิ้งไป ต่อไปเราก็ต้องมีที่สำหรับทิ้งขยะที่ดีที่สุดก็คือตรงนี้เลย อ่ะโอเคให้2จุดจะได้ออกมาทิ้งขยะกันจะได้ไม่ต้องมีขยะนะคะทุกคนลดโลกร้อนกันด้วย โอ้ คนอยากเล่นมากอ่ะโอเคงั้นเราเปิดซุ้มต่อไปเลยดีกว่า เปิดพื้นที่ยาวขึ้นครับได้เวลาเปิดซุ้มต่อไป ของทาง ที่ทางสำหรับเรานั่นก็คือ ที่เล่นหอคอย หอคอยมนต์รักลูกทุ่งไม่เกี่ยว เนี่ยครับเปิดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างทางเดินนะให้คนเข้ามา ในสวนสนุกสุดมันของเขียนดีในวันนี้ ดูทุกคนเราต้องมีสวนสนุกสุดมันแล้วเรายังไม่พอนะแต่เราต้องมีที่ทิ้งถังขยะที่ทิ้งถังขยะไม่ ที่ทิ้งขยะ ที่ทิ้งถังขยะแล้วเราจะทิ้งถังขยะกันทำไมครับเนี่ย ทุกคนต้องให้อภัยต่อการพูดของผมด้วย ต่อไปเราก็ต้องมาหา โต๊ะเหรอ โต๊ะ โต๊ะ โต๊ะอยู่ไหนโต๊ะ หาโต๊ะ ทุกคนครับอ๋อนี่ไงเจอละโต๊ะ ปึ๊บพิเศษ พิเศษ อึ๊บ อึ๊บ <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็ได้โต๊ะมาเรียบร้อยแล้วครับเราก็ต้องมาตกแต่งเพิ่มเติม นี่กระบะทรายแมวหรือเปล่า นี่ อ่ะ แป๊บนึงนะ โอเคทุกคนผมกลับมาแล้วขอโทษทีเมื่อกี้ <laughs> ทุกคนในคลิปอาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าผมตัดทิ้งไปใช่ไหมแต่ว่าเมื่อกี้มีคนทักมา ต้องคือผมลืมปิดเสียงอะนะช่างมัน แล้วต้นไม้ มาตรงนี้ได้ไงสงสัยกดผิด ตรงนี้เขาเป็นที่รั้วใช่ไหมครับ รั้วอยู่ไหน มันจะต้องมีรั้วอันนี้มันรั้วแบบไหนได้บ้าง ดูซิว่าเราต้องมาหารั้วเอ้ยแล้วไปวางตรงนี้ทำไมเขียนดี มือมันลั่นนะทุกคนเขาต้องเข้าใจนะ <laughs> ขัดใจทุกครั้ง รั้วอันนี้ได้ไหม ได้เนาะ ก็ได้แหละ อ่ะใช้แก้ขัดไปก่อนเนาะ โอเค ตื้อ เราก็ต้องมีแบบต้นไม้ให้ดูร่มรื่นฝืนทน ตรงนี้ไม่ได้ ได้ไหม ไม่ได้ อ่ะ กระบะทรายแมว กระบะทรายแมวก็ไม่ได้ ตรงเนี้ย ไม่ได้ เนี่ย ไม่ได้ แปลว่าต้องน่าจะได้ข้างนอกอย่างเดียวครับทุกคน ไม่เป็นไรเราเข้าใจครับ เนี่ยทุกคน ผมไม่รู้มันต้องวางยังไง งั้นเรามาดูตรงนี้ มาแอบลอกไว้ อ๋อ เขาปลูกตรงนี้เป็นสีเขียว พื้นสีเขียวใช่ไหม เราต้องเปลี่ยนสีพื้นไหม แบบเป็นสีเขียว พื้น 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 ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เอาก็ได้ แต่มันจะยุ่งยากยากเย็นแสนเข็ญ ไม่วางก็ได้ โอเค เอาอย่างนี้ อุ้ย ขยะ เฮ้ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย ร่อนทับขยะ เป็นท่าร่อนทับขยะนี่เอง เดี๋ยวเราต้องมีถังขยะนะ ความจริงถังขยะทั้งที่นี่ก็เยอะพอแล้วนะ คราวนี้คนจะยังขยันทิ้งกันอยู่อีกเหรอ ผมก็ชอบจริงๆเลย เราคนรักการทิ้งขยะเนี่ย ทิ้งขยะลงพื้นนะ ไม่ใช่ทิ้งขยะลงถัง นี่ ใส่ถังขยะเลยครับทุกคน นี่ หอคอยของผม ตอนนี้ ในที่ของเราเนี่ยไลฟ์ตัวเองได้ไหม ตอนนี้นะครับ ใน สวนสนุกของเขียนดีก็ได้ดำเนินมาแล้วนะครับผม ดำเนินมา ค่อนข้าง ดีขึ้นมาแล้วก็มีตอนนี้ก็มีเครื่องเล่นทั้งหมด3อันนะ คนดูนี่ไปต่อแถว คนดูอะไรเหรอครับเนี่ย ไม่ใช่คนดูสิ คนอยากจะเล่นเครื่องเล่นก็มาต่อแถวกันแล้ว มีซุ้มอาหาร แต่ผมว่ามันต้องมี EP 2 แน่นอนครับทุกคน โอเค เดี๋ยว EP เนี้ยเราจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ถ้าคนอยากรู้ว่า EP หน้าเขียนดีจะสร้างสวนสนุกต่อแบบไหนนะ คนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเขียนดีโปรเกมให้ถึง 500 ซับด้วยนะครับทุกคน เย่โอเคครับทุกคน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ บาย